สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมวันนี้เกรียงไทยวัฒนานะครับจะมีสินค้าที่เกี่ยวกับหน้าฝนมาเสนอให้ลูกค้านะครับก็จะเป็นสินค้าเกี่ยวกับตัวปั๊มจุ่ม SHOWFOU นะครับซึ่งเป็นแบรนด์จากไต้หวันนะครับเรามาดูกันว่าในส่วนของปั๊ม SHOWFOU มีรุ่นอะไรบ้างนะครับ ครับผมในส่วนของตัวปั๊ม SHOWFOU นะครับก็จะมีในส่วนของรุ่นที่เป็นเสื้อพลาสติก ABS ครับตกไม่แตกนะครับก็จะมีรุ่น 100 วัตต์นะครับ200 วัตต์แล้วก็ 380 วัตต์นะครับแต่ละรุ่นก็จะมี 2 แบบมีรุ่นธรรมดาแล้วมีรุ่นที่เป็นลูกลอยนะครับตัดน้ำอัตโนมัตินะครับ และในส่วนของตัวปั๊มเสื้อพลาสติกเองยังมีรุ่นที่เป็นปั๊มจุ่มที่ดูดตะกอนดูดน้ำสกปรกได้ครับจะเป็นรุ่น GV นะครับ และต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของปั๊มที่เป็นงานอุตสาหกรรมนิดนึงเป็นเสื้อสเตนเลสนะครับก็จะมีหลากหลายรุ่นเลยนะครับถ้าลูกค้าสนใจหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสอบถามโปรโมชั่นสินค้าต่างๆนะครับ สอบถามติดต่อผ่านเซลล์หรือผ่านตัวแทนขายได้เลยนะครับขอบคุณครับ